You รู้5หุ้นอยู่ใน S&P 500ไหม
อ่ะรู้สิลงทุน
You รู้เหรอ
อ่ะรู้ดิ
อ่ะมีใครรู้บ้างผมให้เลย1,000
รู้จักหุ้นใน S&P 500ไหมคะ
รู้จักค่ะ
พี่รู้จักพี่คนนี้ไหม
หนูรู้จัก
สามคนนี้สามารถช่วยกันได้ภายใน 10 วินาทีอ่ะขอหุ้น 5 ตัวที่อยู่ใน S&P 500 ได้ไหม
ได้เลย
อ่ะหนึ่ง
มา สอง
อเมซอน
Apple Apple
Apple Amazon Amazon
สี่
Google
ห้า
Tesla Tesla
เจ็ด
Microsoft
เอาไปเลยจ้ะ
เก่งมากนะเนี่ยน้องทำให้พี่ภูมิใจ
ไปลง S&P 500 หรือว่าลงอยู่ตรงชาบูหมูกระทะ
S&P 500 ดีกว่าเพราะว่า
ขอหุ้น 5 ตัวที่อยู่ใน S&P 500ภายใน 10 วิหนึ่ง
อ่ะ Google Amazon Tesla
สองสามสี่ห้าห
ที่เราใช้โทรศัพท์
Nvidia
เออโทรศัพท์อะโทรศัพท์อะ
กี่อันแล้วเนี่ย
Apple
เออแล้วเราก็ง่ายๆเออ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมาก ขอ 5 หุ้นที่อยู่ใน S&P 500ภายใน 10 วิ
ช่วยกันได้
หนึ่งสอง
เร็ว
สามอ่ะหนึ่ง
Google
สามสี่
Microsoft
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
Starbucks
10
เออเฮ้ยให้เขาอีกสักนิดดิให้เขาอีก
อ่ะขออีกตัวหนึ่ง
เทสลาเออ
พูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่
มันอยู่ข้างพอกูไม่
เอ็นดูแล้วเกิน
เอาไปแล้วไม่ได้มาแบ่งเขาขอหุ้น 5 ตัวใน S&P 500ภายใน 10 วิ
Amazon Apple Apple Google H&M
เออ
Tesla Tesla
รับเลยค่ะ1,000
เอาไปครับผม1,000เอาว่าประเทศเรากำลังจะเปลี่ยนแล้วเด็กสมัยนี้รู้จัก S&P 500